สวัสดียามเช้าที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมครับ อันนี้ก็ลุงประคองของเราฮะแล้วก็พี่ๆ แล้วก็ แคมปิ้งครับ ชาว camper มานอนด้วยกันอยู่ สี่คันครับวันนี้ เดี๋ยวก็ผมตื่นแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาสักหกโมงกว่าๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนเดินไปเล่นที่บริเวณชายหาดข้างหน้าเรานะครับ หาดนี้เป็นเวิ้งนู่นไกลสุดลูกหูลูกตาเลยฮะ นี่เลาะเขาเรียกว่าเลาะเส้นเอ่อเขาเรียกว่าหาดเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นถนน เลาะริมหาดของเขตอุทยานหมดเลยนะครับ ก็เลยจะมีความเงียบสงบมากๆครับ ท้องทะเลในยามเช้า จุดนู้นเราก็ได้พาเพื่อนๆเดินไปดูแล้วนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ภูเขา นะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆ เอ่อ ไปดู เดี๋ยวผมจะเก็บอุปกรณ์ฮะ เตรียมตัวเดินทาง เพราะว่าพรุ่งนี้เช้า อ่า วันนี้เราตอนเช้า ช่วงเช้าเรามีนัดตอน เจ็ดโมงห้าสิบ ครับ ขึ้นเรือเพื่อที่จะไปดำน้ำนะครับ เมื่อคืนนอนพักผ่อนก็นอนพักผ่อนได้ดีครับ เต็มอิ่มดีฮะ ก็ ตื่นมาสักประมาณหกโมง อากาศก็ค่อนข้างเย็นครับ ก็จะมีไอ้เจ้าน้องหมามานอนเฝ้าทั้งคืนเลยฮะ อากาศเย็นสบายดีครับ แต่ว่าช่วงสายๆถึงเที่ยงนี่น่าอากาศน่าจะร้อนเหมือนเดิม นี่ แคมป์คาร์นะครับ นี่ลุงประคองของเรา เดี๋ยว เก็บสัมภาระเสร็จแล้วเดินทางกัน เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศในการเดินทางเพื่อที่จะไปดำน้ำกันให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นลุงประคองของเรานะครับ สัมภาระของเรา ครับหลังจากที่เราอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เก็บสัมภาระขึ้นลุงประคองเป็นที่เรียบร้อยเราก็ได้เดินทางออกจากอุทยานแห่งชาติครับใช้เวลาในการเดินทางสิบนาทีก็จะเดินทางไปถึงยังท่าเรือที่เราได้นัดหมายกับครูของเราไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับเราเอารถมาจอดที่ท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยครับเมื่อสักครู่เอากระเป๋าฝากครูไปใบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราถือกระเป๋าไปกันที่ท่าเรือเลยครับ นี่แล้วก็จอดคู่กับพี่จิ๊บนะฮะ ไม่ใช่จิ๊บเนี่ยคือรถจิ๊บนะนี่ขวัญใจเราเหมือนกันนะฮะ กำลังไปที่ท่าเรือแล้วครับ
วันนี้จะมีดำน้ำของกลุ่มของของน้องดำน้ำด้วยกันสามคน กลุ่มผมมีสอนนักเรียนสองคน
นี่
ขับมาจากไหนครับเนี่ย โคราชเลยเหรอ
นี่วันนี้เรานั่งเรือเล็กกันไปนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศจากเที่ยวที่แล้วครับเที่ยวที่แล้วเรานั่งเป็นเรือ riverboat เรือลำใหญ่ครับนี่เราก็จะเป็นเรือลำเล็กนะฮะกำลังจะออกไปท่าเขาเรียกว่า ปากน้ำฮะ ครับเมื่อสักครู่ครูกับคุณอุ้มก็ได้คุยกันเรื่องของทริปการเดินทางของเราครับแล้วก็การตกแต่งภายในของลุงประคองครับครับเราก็มาถึงกันที่เกาะมุกเป็นที่เรียบร้อยครับรีสอร์ทตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทที่ติดกับชายหาดทั้งสองฝั่งนะครับของเกาะมุกเลยสำหรับเพื่อนๆท่านใดครับที่มาเที่ยวตรังแล้วมีเวลาว่างสักหนึ่งวันหนึ่งคืนครับผมแนะนำที่พักเลยครับเกาะมุกน่ามาพักมากๆครับมีความ private เป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงเลยครับ ครับตอนนี้เราก็ได้แวะมาที่เกาะมุกครับพอดีออฟฟิศของครูเขาอยู่ที่เกาะมุกแล้วก็มารับนักท่องเที่ยวเลยครับเป็นชาวต่างชาติครับห้าคนนะฮะ ก็จะเป็นนักเรียนที่มาเรียนดำน้ำครับ เราก็เลยเดี๋ยวว่าจะเข้าไปที่ออฟฟิศนั่งพักแล้วก็ทานอาหารทานน้ำเปล่าฮะของกินเล่นแล้วก็เข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยครับ
So today we do the trip for two dive. So two of you today dive with me, and you and two of you diving with him. Yeah. So two group, one group with him, one group with me.
หลังจากที่เราขึ้นเรือกันครบครับเราก็ได้ฟังบีบจากครูครับแล้ว
Okay, and everyone in this box
ก็เดินทางไปยังจุดดำน้ำจุดแรกของเราครับระหว่างนั้น
here,
เราก็
drinking water
เซตอุปกรณ์พูดคุยกับ
and soft drink,
dive lead ของเราครับกลุ่มเราไปกันทั้งหมดสี่คนครับ
all free.
มี dive lead ครับชื่อพี่ตู่ครับแล้วก็ผมกับคุณอุ้มแล้วก็คนไต้หวันหนึ่งคนครับเพื่อนๆพร้อมที่จะไปชมโลกใต้ทะเลกับผมยังครับ
Take
พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ครับเพื่อนๆสำหรับ dive ที่หนึ่งของเราดำกันที่เกาะกระดานครับ dive site นี้น้ำไม่ลึกมากครับไม่เกิน สิบแปด เมตรครับก็จะใช้เวลาการดำน้ำกันอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงครับซึ่งจะต่างจาก dive site ครั้งที่แล้วที่เราไปดำกันที่ลิเชลิวครับ จุดนี้จะเป็นจุดดำน้ำที่อยู่ใกล้เกาะครับส่วนลิชิลิวที่เราไปหมู่เกาะสุรินทร์ครั้งที่แล้วจะเป็นกองหินกลางทะเลครับความลึกก็จะต่างกันฝูงปลาสิ่งแวดล้อมมันก็จะต่างๆกันครับณจุดจุดนี้สิ่งที่โดดเด่นก็คือปะการัง sea fan ครับหรือภาษาไทยเขาเรียกว่ากระปังหาครับแล้วก็เป็นจำพวกปลาชนิดเล็กๆครับ เช่นตัวนี้ก็เป็นตัวที่หายากเหมือนกันครับเขาเรียก razorfish ครับ razorfish นี้จะว่ายเป็นปกติครับแต่ถ้าเขาเจอเป็นปลาหรือเป็นอะไรเข้าใกล้เขาเขารู้สึกมีความอันตรายเขาจะตั้งตัวตรงครับ เขาก็ผ่านเราไปเรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกกลุ่มของ sea fan ครับสวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆ ครับเราดำไดหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราจะแวะพักที่เกาะกระดานครับมาทานข้าวเที่ยงกันนะครับ เมื่อสักครู่ก็โอ้โหสวยเลยฮะเดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศโชว์เพื่อนๆนะครับ นี่นี่บรรยากาศที่เกาะกระดาน อันนี้ไดลีดของเรานะครับในท่านนายกครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับพาดูปลาสวยๆเยอะเลยครับชี้ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่พี่เขาชี้ให้ดูครับ เดี๋ยววันนี้บอกได้สองเห็นพี่เขาบอกว่ามีกองที่สวยเยอะเลยครับ เดี๋ยวเรารอไปชมกันช่วงไลฟ์ที่สองนะครับ ครับเราขึ้นมานั่งพักได้สักพักแล้วฮะก็ทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเติมพลังเดี๋ยวจะไปดำได้สองกันต่อแต่ว่าเพื่อนๆผมอยากให้เพื่อนเห็น วิวบรรยากาศบนเกาะกระดานนะฮะเกาะที่ได้รับรางวัล เขาเรียกว่าหาดที่ได้รับรางวัลหาดที่สวยที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เป็นหาดที่สวยที่สุดในโลกฮะได้รับรางวัล ทุกคนก็คงจะได้ยินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นคนไทยแล้วก็ภูมิใจในสิ่งนี้นะครับ เกาะกระดานของเราครับจังหวัดตรังเพื่อนๆท่านใดมีโอกาสได้มาก็แวะเข้ามาท่องเที่ยวได้ครับบรรยากาศดีเงียบสงบดีฮะแต่หลักๆแล้วผมเห็นก็จะมีแต่ชาวต่างชาตินะครับเพราะว่าคนไทยเขาอาจจะ มาเที่ยวในช่วงวันหยุดหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดยาวนะครับแต่นี่ผมมาก็จะมีชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยฮะ เดี๋ยวที่ผมมาก็คนไทยสองคนครับเหมือนเดิมเดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็จะเป็นชาวต่างชาติกันหมด ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันต่ออีกหนึ่งไดนะครับ ก็จะเป็นจุดเรียกยอดกองหิน สุดท้ายที่เราไปดำกันนะครับสวยมากๆเลยครับพอดีกล้องผมค้างกล้อง GoPro แต่เดี๋ยวรอดู กล้องของทีมงานเขานะครับว่าจะสามารถเก็บภาพบรรยากาศได้สวยงามแค่ไหนนะฮะยังไงเดี๋ยวเราขอนั่งพักผ่อนสักพักเดี๋ยวไปดูกันเราไปดำน้ำไดที่สองกันต่อเลยครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปยังจุดดำน้ำจุดที่สองของเราในวันนี้ครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนแท้งในการดำน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับ มุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางคือ dive site ที่สองของเราครับ จุดที่สองนี้ผมจะไปดำผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลงน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวทำการถ่ายรูปตอนที่คุณอุ้มเขา back roll ลงจากเรือ เพื่อที่จะไปดำน้ำ dive ที่สองครับแล้วก็ถ่ายภาพตอนจังหวะการลงมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ว่าเวลาที่เราดำน้ำเรามีวิธีการลงดำน้ำแล้วก็ลงไปยังพื้นข้างล่างยังไงนะครับ พร้อมแล้วเราก็มาชมกันเลยครับ ฟึม นี่ฮะพอเราลงเสร็จปุ๊บเราก็จะโผล่พ้นน้ำมาแล้วก็ต้องส่งสัญญาณบอกกับคนบนเรือครับว่าเราโอเคครับ หลังจากที่เราพร้อมทุกๆอย่างเราก็ส่งสัญญาณบอกกันแล้วก็ลงไปดำน้ำกันได้เลยครับ พอเราลงมาถึงพื้นครับเราก็ได้เจอสัตว์ทะเลตัวแรกผมก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆครับตัวนี้เขาเรียกทากทะเลครับหรือว่าทั่วๆไปนักดำน้ำเขาเรียกว่านูดี้ครับนูดี้ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆครับอย่างเช่นรูปนี้ที่ผมได้ไปดำน้ำกันที่ระยองครับครูผมได้ถ่ายเอาไว้แล้วก็ส่งมาให้ครับแต่ว่าเราก็ดำไปเจอด้วยกันนะครับแต่คุณครูเขามีกล้องไมโครครับก็สามารถถ่ายแล้วก็รูปก็ออกมาได้สวยแล้วก็น่ารักแบบนี้ครับ ส่วนนูดี้นี่จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆครับแล้วก็ได้รับความนิยมจากนักดำน้ำซึ่งเป็นนักดำน้ำที่เขามีประสบการณ์มากๆแล้วเพราะว่าสัตว์เหล่านี้จะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างหาดูได้ยากครับแล้วก็ตัวเขาจะเล็กมากๆครับก็เลยจะต้องใช้ทักษะในการดำน้ำค่อนข้างสูงครับแล้วก็การสังเกตที่ดีครับส่วนเราเองเราใช้แค่กล้อง GoPro ครับรูปที่เราถ่ายออกมาก็จะไม่สวยเท่ากับตัวอย่างที่ผมได้โชว์ให้เพื่อนๆได้รับชมครับส่วนผมนี่จะเป็นนักดำน้ำสาย landscape ครับคือผมชอบดู ภาพภาพภาพกว้างๆมุมใหญ่ๆฝูงปลาเหล่าปะการังแบบนี้มากกว่าครับแล้วก็คุณอุ้มเช่นกันครับเพราะว่าเราจะชอบเป็นการแบบมองภาพโดยรวมความสวยงามของทะเลโดยรวมฝูงปลาเอยหมู่ปะการังเองเอยครับ สำหรับทริปนี้ที่เรามาที่ตรังนี่เราจะสังเกตได้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันจะมีเรื่องของการฟอกขาวของปะการังครับเห็นไหมฮะเนี่ย sea fan ที่เขาเป็นสีขาวๆมันเกิดจากการฟอกขาวของปะการังครับ ซึ่งมันเกิดจากสภาวะโลกร้อนของปัจจุบันครับเนี่ยฮะเพื่อนๆมันทำให้ปะการังเกิดการเสียหายกันค่อนข้างมากครับเพราะว่าสังเกตได้ว่าปีนี้เพื่อนๆจะสังเกตไหมครับว่าหน้าร้อนมันร้อนมากๆเลยครับนั่นแหละครับภาวะโลกร้อนมันเกิดขึ้นทั่วโลกจริงๆครับแล้วก็มันส่งผลต่อแม้กระทั่งท้องทะเลของเราครับอันนี้ก็จะเป็น ปะการังเขากวางครับเห็นไหมฮะช่วงปลายๆของเขาก็จะมีสีขาวๆออกมาครับถ้าเขาฟอกขาวทั้งทั้งต้นมันก็จะเป็นสีขาวเป็นปะการังแข็งทั้งต้นไปเลยครับสำหรับไดที่สองไดนี้ครับเราดำน้ำกันไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยครับ ก็สนุกมากๆครับสำหรับทริปนี้ ครับเพื่อนๆหลังจากที่เราดำน้ำ dive ที่สองเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ได้เดินทางกลับไปกันยังที่เกาะมุกครับไปยัง dive center ของคุณครูครับเราก็ไปส่งนักดำน้ำชาวต่างชาติที่มาร่วมทริปกับเราในวันนี้ครับไปส่งเขาที่เกาะมุกแล้วก็เราก็ได้อุปกรณ์ไปล้างกันที่นั่นโชคดีมากๆครับพี่นายกใจดีมากๆแกก็ได้ทำการล้างอุปกรณ์ดำน้ำของเราทั้งสองชุดให้เราเป็นที่เรียบร้อยครับเราก็ได้ตอบแทนเป็นเรื่องของน้ำใจสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับเขาครับเราก็ได้พักผ่อนกันอยู่ที่นั่นราวๆหนึ่งชั่วโมงครับก็รออุปกรณ์สะเด็ดน้ำนิดนึงแล้วก็แพ็คใส่กระเป๋าเพื่อเดินทางกลับไปผึ่งแล้วก็ไปตากกันต่อที่ที่พักของเรากันในเย็นวันนี้ครับเราก็ได้เดินทางกันมาถึงที่ท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ท่าเรือนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่ไม่ใหญ่มากครับก็จะมีเรือชาวประมงเรือเล็กกันเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับบรรยากาศค่อนข้างดีเลยครับ
ถึงท่าเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับเพื่อนๆแล้วก็ออกมาจากท่าเรือที่เราจอดรถแล้วครับแต่ว่าเราก็อดใจไม่ไหวที่อยากจะมาท่าเรือปากเมงครับอันนี้จะเป็นเส้นทางที่เราจะเดินทางไปที่ท่าเรือปากเมงครับ สวยมากๆเลยครับเป็นวิวสนสองข้างทางแล้วก็ เข้าโน้มเข้าหากันเรียกว่าเหมือนซุ้มเขาเรียกว่าซุ้มเลยครับ
เป็นซุ้มต้นสน
เป็นซุ้มต้นสนเลยครับ ก็
บรรยากาศดีมากกำลัง
บรรยากาศดีมาก
กำลังพระอาทิตย์กำลังจะใกล้ตก
ใช่ใช่ซ้ายมือเรานี่เป็นชายหาดหมดเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันปลายทางจะเป็นน่าจะเป็นนั่นแหละฮะหาดปากเมงนะฮะข้างหน้าเดี๋ยวเราไปดูปลายทางกันเลยนะครับ
มีคนพักปิด นี่สะพานปากเมง
อันนี้ก็เป็นที่รำลึกความหลังของเรานะครับท่าเรือปากเมงนะครับ ไม่ได้มาขึ้นเรือก็ยังน้อยๆก็ยังแวะมานะครับแวะมาดู ภาพความทรงจำของเรานะฮะนู่นก็จะเป็น background
นี่ก็จะเป็น background ของท่าเรือปากเมงที่สวยมากๆครับ นี่ก็เป็นอาหารมื้อเย็นสำหรับเราสองคนนะครับ เราก็มาทานอาหารกันที่ หาดปากเมงครับ นี่แล้วก็เดินช้อปปิ้งอุดหนุนพี่ๆแม่ค้าริมทางนะฮะ เป็นปลาหมึกชุบแป้งทอดครับ กุ้งชุบแป้งทอดส้มตำนะครับ นี่แล้วมะม่วงเบาของทานเราวันนี้ครับดูวิวของเราฮะ เดี๋ยวทานเสร็จเดี๋ยวเราจะไปนอนกันที่หาดเจ้าไหมเช่นเคยนะครับยังไงเดี๋ยววันนี้เราทานอาหารกันก่อนนะครับ
มื้อเย็นนี้เราก็ได้ฝากท้องกันไว้ที่ร้านค้าริมทางหาดปากเมงครับ แล้วก็ไปอุดหนุนร้านละเล็กร้านละน้อยครับ อุดหนุนหลายๆร้านครับ เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชนครับ เราไม่ซื้อแค่ร้านเดียวครับ เราก็กระจายซื้อทุกๆร้าน เพื่อที่เขาจะมีรายได้เฉลี่ยเฉลี่ยไปด้วยกันครับ ผมก็ทานข้าวไปด้วย แล้วก็จิบน้ำลำไยไปด้วยครับ ซื้อน้ำลำไยมาก็ ห้าหก กระป๋องครับ นั่งชิลๆอยู่ตรงนี้ จิบไปด้วยทานอาหารไปด้วย ดู sunset พอดีครับ ก็น่าจะหมด น้ำลำไยที่เราซื้อมาครับ วันนี้เราก็กลับไปนอนกันที่อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมเช่นเคยครับ เราก็วางแผนไว้วันพรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้าออกจากหาดเจ้าไหม แล้วก็ไปตะลุยทานอาหารกันในตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับ เราก็วางแผนไว้แล้วเรามีอยู่ในใจแล้วครับว่าเราจะไปทานอะไรกันบ้างในวันพรุ่งนี้ วันนี้เราก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรครับ เพราะว่าวันนี้เราไม่ต้องเตรียมอาหารทำอาหารมื้อเย็นกันทานครับ ส่วนอุปกรณ์ดำน้ำเราก็ไม่ต้องล้างครับ เพราะว่าล้างมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราขับไปถึงที่พักเราก็ค่อยเอาอุปกรณ์มาผึ่งตากกันครับ ถ้าว่าพรุ่งนี้เช้าไม่แห้งเราก็ผึ่งไปในรถเลยครับ ก็ขับรถไปก็น่าจะ ถึงจุดหมายปลายทางพรุ่งนี้เย็นก็น่าจะอุปกรณ์ต่างๆก็น่าจะแห้งครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็เลยมีเวลาในการนั่งพักชิลๆไม่ต้องเร่งรีบเดินทางไปไหนมาไหนครับกันในวันนี้ สำหรับวันนี้เราจะปิดคลิปกันด้วยภาพบรรยากาศ หาดปากเมงจังหวัดตรังนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กดติดตามกด Subscribe ให้กับลุงประคอง campervan เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ให้กับลุงประคอง ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้กับเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางของพวกเราครับ มีความสุขมากๆครับในการเดินทางมีความสุขทุกครั้งครับที่ได้ออกมาแคมปิ้งและมีความสุขทุกๆครั้งครับที่ได้ออกมาใช้ชีวิต ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเพื่อนๆ